ศิลปินเริ่มใช้หลอดโลหะยืดหยุ่นเพื่อใส่สีตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ทุกวันนี้เราใช้มันสำหรับอะไรที่อ่อนๆ อย่างยาสีฟัน กาว และครีมทาผิว แบบของหลอดทำให้เราบีบสินค้าได้เกือบหมด และยังสามารถอ่านตัวหนังสือที่สำคัญบนหลอดที่บิดเบี้ยวได้ หลอดบรรจุนี้ทำจากอลูมิเนียม เพราะมันราคาถูก น้ำหนักเบา และตีแผ่ได้ บริษัทนี้ทำหลอดแต่ละอันจากก้อนอลูมิเนียมขนาดพอๆกับเหรียญ คนงานเทก้อนอลูมิเนียมลงในภาชนะรับ จากนั้นเติมแป้งหล่อลื่นที่เรียกว่าซิงค์สเตเรต ภาชนะจะหมุน ทำให้แป้งฉาบมันอย่างทั่วถึง และเตรียมเหล็กในการยืดต่อจากนี้ จากนั้นก้อนอลูมิเนียมจะหมุนในภาชนะอีกอัน ซึ่งจะทำให้มันอยู่ในแนวนอน เพื่อจะเข้าช่องที่ด้านล่างพอดี ช่องนี้ป้อนอลูมิเนียมไปสู่แท่นขึ้นรูป ในกระบวนการที่เรียกว่า Impact Extrusion แต่ละก้อนจะเคลื่อนเข้าสู่พิมพ์ ซึ่งทำให้มันมีรูปร่างภายนอกเป็นหลอด รวมทั้งคอของมัน ในขณะเดียวกันแมนเรลจะจัดการด้านใน กระบวนการนี้ทำให้โลหะแข็งขึ้น ซึ่งพวกเขาจะแก้ไขมันต่อไปโดยการให้ความร้อน เครื่องจักรให้แรงอัด สองร้อย ตันกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก้อนต่อนาที มันอาจแคบเพียง หนึ่ง เซนติเมตร และยาวถึง ยี่สิบสอง เซนติเมตร เครื่องจักรนี้ใช้อากาศอัดเพื่อเรียงหลอดสำหรับขั้นต่อไป เครื่องตัดแต่งทำเกลียวให้กับคอหลอด โดยการผ่านมันไประหว่างลูกกลิ้งสองอัน ใบมีดนิ่งจะตัดยอดของคอหลอด ทำให้ผิวเรียบและปลอดภัยในการจับ คอหลอดในเกือบทุกรุ่นจะปิดสนิทจนกว่าผู้บริโภคจะเจาะมัน อีกบริษัทหนึ่งจะปิดหลอดในที่สุดด้วยการพับปลายอีกด้านหลังจากใส่สินค้าเข้าไปแล้ว หลังจากให้ความร้อนเพื่อทำให้โลหะอ่อนลง หลอดเหล่านี้ก็เคลื่อนไปสู่เครื่องจักรอีกชิ้น ที่นี่หัวฉีดจะพ่นภายในหลอดด้วยอีพ็อกซี่แลกเกอร์สองชั้น สิ่งนี้ทำให้เกิดชั้นป้องกันระหว่างอลูมิเนียมและสิ่งที่บรรจุอยู่ ลูกกลิ้งจะเกลี่ยสีชาวโพลีเอสเตอร์ ซึ่งยืดหยุ่นเมื่อแห้ง และต้านทานสารละลายแทบทุกอย่างและความเสียหายจากแสงแดด ตัวจับวางหลอดบนเข็มยาวซึ่งนำมันไปสู่เตาอบเป็นเวลาเจ็ดนาทีเพื่อให้สีแห้งลง จากที่นั่นมันตรงไปสู่เครื่องพิมพ์ แต่ละหลอดหมุนตัวหนึ่งรอบ เข้ากับแท่นพิมพ์ แท่นพิมพ์ให้ภาพสีและข้อมูลที่บรรยายสินค้าในหลอด จากนั้นมันกลับไปที่เตาอบเพื่อทำให้หมึกแห้ง ตัวหนังสือนั้นอ่านออกได้เมื่อจะถูกบิด เพราะน้ำหมึกโพลีเอสเตอร์คงความยืดหยุ่นไว้ เครื่องจักรอีกชิ้นให้แรงดันหนึ่งกิโลเพื่อหมุนฝาพลาสติกใส่ ฝาเกือบทั้งหมดมีปลายแหลมเพื่อใช้แทงคอหลอดที่ปิดไว้ พวกเขาจะใช้ฝาเรียบเพื่อปิดหลอดที่ไม่ได้เชื่อมปิดไว้ ที่เครื่องจักรต่อไป หัวฉีดจะพ่นสารผลึกเลเท็กซ์ภายในปลายที่เปิดของหลอด เลเท็กซ์นั้นเหมือนเป็นปะเก็น หลังจากผลิตภัณฑ์ถูกใส่เข้าไป มันจะปิดหลอดและพวกเขาจะพับปลายของมัน หลังจากเครื่องจักรแพ็คกล่องที่บรรจุกล่องละสามร้อยหลอด คนงานจะตรวจภายในของทุกหลอด แสงสปอตไลท์จะเผยถึงรอยกระเทาะของสีที่ทำให้บรรจุภัณฑ์ใช้ไม่ได้ ราวหนึ่งในห้าร้อยหลอดจะมีตำหนิ แผ่นกระดาษเหนียวที่ปลายเปิดของหลอด ป้องกันไม่ให้มันบิดระหว่างการส่ง และฉลากบนกล่องให้ข้อมูลที่จะติดตาม และบอกว่ามีใครทำอะไรมันบ้างระหว่างทาง เมื่อว่างเปล่า แต่ละหลอดมีราคาอันละ สิบสอง เซนต์ ไม่เลวนักสำหรับสิ่งที่ถูกออกแบบมาให้คุณบีบอย่างเดียว